วันนี้มีเครื่องรางมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ นี่แบบนี้เลย เป็นใบสแตนเลสนะครับ เป็นใบสแตนเลสนะ ไอ้ตัวเนี้ย ไม่ขอพูดแล้วกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวโดนบล็อกนะครับ นี่แบบนี้นะ นี่ทั้งด้ามด้วย ด้ามก็ใช่นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ ส่องปอกให้ดูก่อนเลยนี่ นี่แบบนี้ นี่นะครับ เริ่มจะฉ่ำแล้วนะ เริ่มจะฉ่ำแล้วนะ นี่ ส่วนตัวแหนตรงนี้นะครับ จะเป็นเงินนะครับ นี่เป็นเงินทั้งหมดเลย นะครับ นี่ เป็นเงินทั้งหมดนะครับ ตรงด้ามด้วย ตรงคอมีดด้วยนะครับ ตรงคอมีดด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวส่องลายมีดนะส่องลายมีดนี่ เดิมๆเลยเดิมๆเลย นี่สันมีดนะ นี่ลวดลายนะครับ แต่จะประมาณนี้นี่ได้มาหนึ่งเล่ม ถูกใจเหมือนกันนะถูกใจเหมือนกันนะ นี่พี่ๆว่าเป็นที่ไหนกัน นี่ จี๊ดจ๊าด ฟึบ พอดีเลยเป็นไง